น่ารักดีนะครับ
ก็เป็นที่ฮือฮาที่จีนนะคะ
ไปดูกันต่อเลยน้องไบร์ทเรื่องของค้างคาวใช่ไหม
ที่จังหวัดแพร่ค่ะ ฝูงค้างคาวเป็นล้านๆตัวเลยนะคะ บินว่อนอยู่ในอากาศ แล้วก็บินเข้าไปอาศัยอยู่ที่ถ้ำผาคอค่ะ เป็นภูเขาสูงมีถ้ำอยู่หลายแห่งนะคะ บริเวณตรงนี้แต่ว่าที่ค้างคาวเข้าไปอยู่เนี่ยคือถ้ำแห่งนี้แห่งเดียวคือถ้ำผาคอ บินออกมาจากถ้ำทุกวันช่วงตีห้าแล้วก็บินกลับเข้าไปอีกทีตอนห้าโมงเย็นค่ะ นักข่าวของเราก็เลยไปซุ่มดูแล้วก็ไปถ่ายภาพพร้อมกับชาวบ้านเนี่ยนะคะ ก็คาดว่าเป็นล้านล้านตัวค่ะ
นั่นแหละฮะ
คือชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วนอกหมู่บ้านก็มีถ้ำอยู่หลายแห่งนะ เพราะว่าลักษณะเป็นภูเขาสูง แต่ทำไมค้างคาวมันไม่ไป มันถึงมาอยู่แต่ที่ถ้ำแห่งนี้ ซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งชื่อคุณสมหวังฤทธิชาติก็บอกว่าพบแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะคะ ทีแรกชาวบ้านไม่ได้ใส่ใจอะไรก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ไปไปมาๆชาวบ้านเริ่มเห็นว่าน่าจะแจ้งเรื่องนี้ให้จังหวัดทราบดีกว่าเผื่อจะได้ทำเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้มาดูฝูงค้างคาวบินเข้าบินออกถ้ำกันนะคะ
อืมนี่แหละฮะ
บอกว่าเวลาบินนี่ดูแล้วเหมือนคล้ายเชือกที่หมุนเกลียวเข้าไปในถ้ำเลย
โอ้โห ไว้พี่จะพาน้องไปดู
เออดีค่ะ อยากดูเนาะค่ะ
อ่า